ยางนาต้นยางนาหรือที่ไปไปทั้งนี้แหละก่อน
อ่าโอเคครับ
อ่าปกติแล้วสะพานมันจะข้ามได้แบบนี้มันน้ำเยอะก็เลย ก็เลยบ่ข้ามบ่ได้
สะพานมิตรภาพป่ะครับเนี่ย
บ่จ้าก็มีแต่โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์อยู่นี่สิเป็นสามสิบตอนกลางคืนสวยมาก
อืม
ลงลงปลาไปได้ครับเนี่ย
ป้านี่กาที่เบ็ดได้กินอยู่
ปลาปลาอย่าง
มีทุกอย่างทุกอย่างจ้ะ
ทุกอย่างเลย ปลาธรรมชาติปล่อยเป็นรวม
ป้าปล่อยก็ปล่อยจ้า อันนี้เป็น
ไปไปมาเหมือนลงน้ำเด้อผู้ใด
ที่สีทอง
เอาใจเย็นเด้อใจเย็นเด้
จ้า
โคกหนองนาว่าซั่นครับ โคกหนองนา
อย่างพี่ก้อยย่างซี่สิได้แบบนักท่องเที่ยวอุ้ยมืดมาก
อันนั้นเป็นเป็นอินทผลัมมีหกต้น
ลอกกันแล้วปราสาท
จ้าเพิ่งปลูกได้ปีกว่า
แล้วอาจารย์ก็ถ่ายข้างหลัง
โอ้ครับ น่าสนใจครับ โคกหนองนาครับ โคกหนองนาโมเดลเลยแล้วเฮ็ดพุ่นล่ะครับ โอ้ มีผักผู้ใดมีพื้นที่จั่งซี้นะครับ น่าสนใจนะครับผม เนาะ สามารถประยุกต์ใช้ประยุกต์ใช้นะปรับพื้นที่ให้มันงามสวยนะครับ ข้าวก็เฮ็ดได้น้อยบ่ต้องเฮ็ดหลายครับเฮ็ดพออยู่พอกิน แต่ว่าเรามาเน้นเรื่องของพวกอาหารนะครับ กินซุมื้อคือปลาผักกล้วย ทุกอย่างครับอืมเนาะ อันนี้คือการประยุกต์ใช้ของโคกหนองนานะครับเนาะใช้พื้นที่ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์นะครับ อืม
ที่นี่คือไร่อะไร?